เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ความสุขของเรา <laughs> แล้วก็เป่าบักเขียบบ่พี่น้อง นี่แหละความสุขของแม่นั่นเนาะค่ะเนาะ การที่ว่าเฮ็ดงานแล้วเฮาก็มาฟังเนาะค่ะเนาะ เราเมื่อยเนาะค่ะ เวลาเรานะคะ ไปเก็บยอดแตงเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ย่างมาย่างมาก็มาชมแต่สวนนี่แหละค่ะ พี่น้องเอ้ย แดด เบิ่งแน่แสงตะวันคุยเนาะค่ะเนาะ เราอยากม่วน พอเราอยากม่วนเราก็เป่าเนาะค่ะเนาะ ก็ย่างพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่น ไปแล้วพุ่น เราสิไปเบิ่งหยังบุดอ่ะ ไปเบิ่งบักเขียบบ่พี่น้อง นี่แหละความสุขของแม่นั่นเนาะค่ะเนาะ การที่ว่าเฮ็ดงานแล้วเฮาก็มาฟังเนาะค่ะเนาะ เราเมื่อยเนาะค่ะ เวลาเรากำลังสิมาเก็บอีกเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยงามปานนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิเป็นจุดด่างๆนะคะ ที่นี่บ่ค่อยแผ่นะคะนี่ อันนี้เก็บแปลงนั่นเสร็จก็จะมาต่อแปลงนี้นะคะ นี่แตงนะคะ พู้นพ่อใหญ่แล้วย่างไปก่อนล่ะ นี่ เอาฟางไปแล้ว จากการกอกแตงเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาแตงใส่ถุงเสร็จ ก็จะไปเก็บยอดแตงคักแดดแน่เนาะค่ะเนาะ ส่วนเรากะเป่าคุยเสร็จ เราก็สิไถนาค่ะ ทีนี้เฮาก็สิไปเบิ่งแตงกัน ส่วนแม่นั่นสิไปเก็บยอดแตงนะคะ ไปเก็บยอดแตงเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ย่างมาย่างมาก็มาชมแต่สวนนี่แหละค่ะ พี่น้องเอ้ย แดด เบิ่งแน่แสงตะวันกำลังสิมาเก็บอีกเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยงามปานนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิเป็นจุดด่างๆนะคะ ที่นี่บ่ค่อยแผ่นะคะนี่ อันนี้เก็บแปลงนั่นเสร็จก็จะมาต่อแปลงนี้นะคะ มันแดดจ้าๆเลยค่ะ เพราะว่ากอกแตงเสร็จแล้วได้มื้อนี้ได้อยู่ประมาณ 14 ถุงพี่น้อง มื้อนี้ได้เก็บถั่วบ่พ่อใหญ่มื้อนี้ ป๊าดพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ความสุขของเรา <laughs> แล้วก็เป่า หน่วยเขางามแล้ว <laughs> มื้อนี้สิได้เก็บถั่วแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งแตงกันค่ะ นี่ค่ะ อีกป่านี่เนาะค่ะเนาะ นี่แดดคักแดดแน่เนาะค่ะเนาะ ส่วนเรากะเป่าคุยเสร็จ เราก็สิไถนาค่ะ ทีนี้เฮาก็สิไปเบิ่งแตงกัน ส่วนแม่นั่นสิไปเก็บยอดแตง เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ความสุขของเรา <laughs> แล้วก็เป่า <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง อันบัดนี้เฮาก็สิลงไปทำงานคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ไปเก็บยอดแตงนะคะ เก็บยอด เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ความสุขของเรา <laughs> แล้วก็เป่าเนาะ เสื้อฟางเพื่อสิเอาไปมัดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวไปเนาะค่ะเนาะ เฮาไปเบิ่งแตงกันเนาะค่ะ ว่ามันงามบ่เนาะค่ะเนาะ หลังจากพ่อใหญ่เป่าขลุ่ยให้ฟังแล้ว เฮาก็ย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะทุกคน นี่แหละเส้นทางที่สิย่างไปนะคะเนาะ ฮ้อนแดด เบิ่งแดดไหม แดดแตงเด้อ บัดนี้เอามาให้บักถั่ว เบิ่งบักถั่วค่ะ นี่ถั่ว หน่วยงามแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง อันบัดนี้เฮาก็สิลงไปทำงานคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ไปเก็บยอดแตงนะคะ เก็บยอดนะคะ ไปเก็บยอดแตงเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ย่างมาย่างมาก็มาซมแต่สวนนี่แหละค่ะ พี่น้องเอ้ย แดด เบิ่งแน่แสงตะวันเนาะ นี่ค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าปลูกบ่หลายเนาะค่ะ เทื่อละกระป๋องนะคะ เมื่อกี้ก็กรอกไปแล้วแหละค่ะ 14 ถุงเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ กำลังสิมาเก็บอีกเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยงามปานนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิเป็นจุดด่างๆนะคะ ที่นี่บ่ค่อยแพร่นะคะนี่ อันนี้เก็บแปลงนั่นเสร็จก็จะมาต่อแปลงนี้นะคะ นี่แตงนะคะ พู้นพ่อใหญ่แล้วย่างไปก่อนล่ะ นี่ เอาฟางไปแล้ว จากการกรอกแตงเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาแตงใส่ถุงเสร็จ ก็จะไปเก็บยอด แล้วเป่าขลุ่ยพี่น้องเอ้ย ย่างนำก้นลาวก็บ่ทัน พู้นน่ะ นี่ ลาวเป่าขลุ่ยให้ฟังแล้วว่า ความสุขของเรา พู้นน่ะ เห็นบ่ แตงนะคะ พู้นพ่อใหญ่แล้วย่างไปก่อนล่ะ นี่ เอาฟางไปแล้ว จากการกรอกแตงเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาแตงใส่ถุงเสร็จ ก็จะไปเก็บยอดแตง หน่วยเขางามแล้ว <laughs> มื้อนี้สิได้เก็บถั่วแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งแตงกันค่ะ นี่ค่ะ อีกป่านี่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าปลูกบ่หลายเนาะค่ะ เทื่อละกระป๋องนะคะ เมื่อกี้ก็กรอกไปแล้วแหละค่ะ 14 ถุงเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ก็เอาเนาะพี่น้องนะคะ ไปเก็บยอดแตงเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ย่างมาย่างมาก็มาซมแต่สวนนี่แหละค่ะ พี่น้องเอ้ย แดด เบิ่งแน่แสงตะวันคักแดดแน่เนาะค่ะเนาะ ส่วนเราก็เป่าขลุ่ยเสร็จ เราก็สิไถนาค่ะ ทีนี้เฮาก็สิไปเบิ่งแตงกัน ส่วนแม่นั่นสิไปเก็บยอดแตงเนาะ เนาะ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง อันบัดนี้เฮาก็สิลงไปทำงานคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ไปเก็บยอดแตงนะคะ เก็บยอดขลุ่ยเนาะค่ะเนาะ เราอยากม่วน พอเราอยากม่วนเราก็เป่าเนาะค่ะเนาะ ก็ย่างไปแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่น ไปแล้วพุ่น เราสิไปเบิ่งหยังบุดอ่ะ ไปเบิ่ง หน่วยเขางามแล้ว <laughs> มื้อนี้สิได้เก็บถั่วแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งแตงกันค่ะ นี่ค่ะ อีกป่านี่เนาะค่ะเนาะ นี่ เนาะ เนาะ แดดคักแดดแน่เนาะค่ะเนาะ ส่วนเราก็เป่าขลุ่ยเสร็จ เราก็สิไถนาค่ะ ทีนี้เฮาก็สิไปเบิ่งแตงกัน ส่วนแม่นั่นสิไปเก็บยอดแตง เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ความสุขของเรา <laughs> แล้วก็เป่าแตงนะคะ พู้นพ่อใหญ่แล้วย่างไปก่อนล่ะ นี่ เอาฟางไปแล้ว จากการกรอกแตงเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาแตงใส่ถุงเสร็จ ก็จะไปเก็บยอดแตง เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ความสุขของเรา <laughs> แล้วก็เป่า นี่ค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าปลูกบ่หลายเนาะค่ะเทื่อละกระป๋องนะคะ เมื่อกี้ก็กอกไปแล้วแหละค่ะ14ถุงเนาะค่ะเนาะส่ำนี้ก็เอาเนาะพี่น้อง หน่วยของงามแล้ว <laughs> มื้อนี้สิได้เก็บถั่วแล้วค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งแตงกันค่ะ นี่ค่ะ อีกปลานี่เนาะค่ะเนาะนี่เราเมื่อยเราล้าเราก็มาเป่าขลุ่ยเอาความสุขของเราแล้วพ่อบ้านข่อยเด้ เพิ่นเห็นบอกโอ๊ยข่อยก็หอบเสือกฟางอยู่เนาะบังเนาะ <laughs> หาแตงด้วยบัดนี้เอามาให้บักทั่วเบิ่งบักทั่วค่ะนี่ทั่วหน่วยงามแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เราเป่าขลุ่ยพี่น้องเอ้ยยางน้ำกรดแล้วก็บ่ทัน พุ่นน่ะ นี่ เราเป่าขลุ่ยให้ฟังแล้วว่าความสุขของเราพุ่นน่ะ เห็นบ่ มันแดดจ้าๆเลยค่ะเพราะว่ากอกแตงสิแล้วได้มื้อนี้ได้อยู่ประมาณ14ถุงพี่น้อง มื้อนี้ได้เก็บถั่วบ่พ่อใหญ่มื้อนี้ ป้าพี่น้องแตงด้วยบัดนี้เอามาให้บักทั่วเบิ่งบักทั่วค่ะนี่ทั่วหน่วยงามแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าปลูกบ่หลายเนาะค่ะเทื่อละกระป๋องนะคะ เมื่อกี้ก็กอกไปแล้วแหละค่ะ14ถุงเนาะค่ะเนาะส่ำนี้ก็เอาเนาะพี่น้องคักแดดแน่เนาะค่ะเนาะ ส่วนเราก็เป่าขลุ่ยเสร็จ เราก็สิไถนาค่ะทีนี้เฮาก็สิไปเบิ่งแตงกันแม่ส่วนแม่นั่นสิไปเก็บยอดแตงแตงด้วยบัดนี้เอามาให้บักทั่วเบิ่งบักทั่วค่ะนี่ทั่วหน่วยงามแล้วพี่น้องเอ้ยนี่บักเขียบบ่พี่น้อง นี่แหละความสุขของแม่นั่นเนาะค่ะเนาะ การที่ว่า เฮ็ดงานแล้วเฮาก็มาฟังเนาะค่ะเนาะ เราเมื่อยเนาะค่ะเวลาเรามันแดดจ้าๆเลยค่ะเพราะว่ากอกแตงสิแล้วได้มื้อนี้ได้อยู่ประมาณ14ถุงพี่น้อง มื้อนี้ได้เก็บถั่วบ่พ่อใหญ่มื้อนี้ ป้าพี่น้องนะคะทุกคน นี่แหละเส้นทางที่สิย่างไปนะคะเนาะฮ้อนแดดเบิ่งแดดไหมแดดเราเมื่อยเราล้าเราก็มาเป่าขลุ่ยเอาความสุขของเราแล้วพ่อบ้านข่อยเด้ เพิ่นเห็นบอกโอ๊ยข่อยก็หอบเสือกฟางอยู่เนาะบังเนาะ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง อันบัดนี้เฮาก็สิลงไปทำงานคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ไปเก็บยอดแตงนะคะเก็บยอดคุยเนาะค่ะเนาะเราอยากม่วนพอเราอยากม่วนเราก็เป่าเนาะค่ะเนาะ ก็ย่างพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น ไปแล้วพุ่นเราสิไปเบิ่งหยังบุดอ่ะ ไปเบิ่งแตงด้วยบัดนี้เอามาให้บักทั่วเบิ่งบักทั่วค่ะนี่ทั่วหน่วยงามแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แตงด้วยบัดนี้เอามาให้บักทั่วเบิ่งบักทั่วค่ะนี่ทั่วหน่วยงามแล้วพี่น้องเอ้ยนี่มันแดดจ้าๆเลยค่ะ เพราะว่ากอกแตงสิแล้วได้มื้อนี้ได้อยู่ประมาณ14ถุงพี่น้อง มื้อนี้ได้เก็บถั่วบ่พ่อใหญ่มื้อนี้ ป้าพี่น้องแตงนะคะ พูนพ่อใหญ่แล้วยางไปก่อนล่ะนี่เอาฟางไปแล้ว จากการกอกแตงเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะเอาแตงใส่ถุงเสร็จ ก็จะไปเก็บยอดแตงนะคะ พูนพ่อใหญ่แล้วยางไปก่อนล่ะนี่เอาฟางไปแล้ว จากการกอกแตงเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะเอาแตงใส่ถุงเสร็จ ก็จะไปเก็บยอดแตงเห็นบ่พี่น้อง <laughs> ความสุขของเรา แล้วก็เป่ากำลังสิมาเก็บอีกเนาะค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยงามปานนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิเป็นจุดด่างๆนะคะ ที่นี่บ่ค่อยแพนะคะนี่ อันนี้เก็บแปลงนั่นเสร็จก็จะมาต่อแปลงนี้นะคะนี่ <laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง อันบัดนี้เฮาก็สิลงไปทำงานคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ไปเก็บยอดแตงนะคะ เก็บยอดแตงนะคะ เดี๋ยวไปดูแตงกันเนาะค่ะเนาะ ไปเก็บยอดแตง อันนี้เสือกฟางค่ะ เพื่อจะเอาไปมัดเนาะค่ะเนาะ พูดน่ะพ่อใหญ่ข่อยแล้วไปก่อนละ แตงนะคะ เดี๋ยวไปดูแตงกันเนาะค่ะเนาะ ไปเก็บยอดแตง อันนี้เสือกฟางค่ะ เพื่อจะเอาไปมัดเนาะค่ะเนาะ พูดน่ะพ่อใหญ่ข่อยแล้วไปก่อนละ คุยเนาะค่ะเนาะ เราอยากม่วน พอเราอยากม่วนเราก็เป่าเนาะค่ะเนาะ ก็ย่างพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น ไปแล้วพุ่น เราสิไปเบิ่งหยังบุน่ะ ไปเบิ่งแล้วเป่าขลุ่ยพี่น้องเอ้ย ย่างนำก้นลาวก็บ่ทันพุ่นน่ะ นี่ ลาวเป่าขลุ่ยให้ฟังแล้วว่า ความสุขของเราพุ่นน่ะ เห็นบ่ เนาะ นี่ค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าปลูกบ่หลายเนาะค่ะ เทื่อละกระป๋องนะคะ เมื่อกี้ก็กรอกไปแล้วแหละค่ะ 14 ถุงเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ก็เอาเนาะพี่น้อง มันแดดจ้าๆเลยค่ะ เพราะว่ากรอกแตงเสร็จแล้วได้ มื้อนี้ได้อยู่ประมาณ 14 ถุงพี่น้อง มื้อนี้ได้เก็บถั่วบ่พ่อใหญ่มื้อนี้ ป๊าดพี่น้อง แตงเด้อ บัดนี้เอามาให้บักถั่ว เบิ่งบักถั่วค่ะ นี่ถั่ว หน่วยงามแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ มันแดดจ้า